มีคนป่วยหนึ่งคนในบ้านอะระบบมันจะรวนทั้งระบบ
บางทีมันต้องอ้อมๆอ่ะบางทีมันต้อง
คนที่ดูแลคนป่วยอ่ะ โคตรเราต้องโคตรให้กำลังใจคนที่ดูแลเลยเพราะเหนื่อยอยู่แล้วปวดหัวแน่นอนอันนี้เป็นทุกบ้านนะคะไม่ได้เป็นเฉพาะคุณเจมส์ค่ะ
นี่คือการลับสมองอย่างหนึ่งค่ะคุณเจมส์ <laughs> ฝึก skill <laughs> นี่คือการฝึก skill อย่างหนึ่ง
ฝึกเก็บเหรียญค่ะ บอกแล้วนะว่าให้ทำตอนที่เราอยู่ไง
แต่นี่แอบไป
แต่นี่แอบไงก็ไม่อยากเป็นภาระไง
อ๋อ เขาคิดว่าเขาแข็งแรงอยู่ อืม
เราก็ว่าเขาทำได้ใครจะรู้เราว่าตัวเองแก่ไม่มีใครยอมหรอกว่าตัวเองแก่น่ะตอนจะป่วยเจอก็ว่าตัวเองไม่ป่วยนี่ไงนั่งตีกับตัวเองแล้วก็ฟาดงวงฟาดงางไปเรื่อยแค่เขาอยากให้กินข้าวเนี่ย กินข้าวหน่อยลูกแม่ตั้งใจทำแบบนี้นะ